สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้อาจารย์ธนกรว่าซั่นจ้าบ่ต้องกลับเด้อว่าซั่นจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าเนาะเลขบ่ต้องกลับมากระจวดจาดได้เลยว่าซั่นสามตัวเทิงเพิ่นก็มี เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด เก้าเจ็ดแปด เก้าแปดเจ็ดว่าซั่นสองตัวเทิงเพิ่นก็สามเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด และแปดเจ็ดบ่ต้องกลับเด้อเพิ่นกลับให้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงาน แนวทางของอาจารย์ธนกรอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางชุดสามตัวเทิงชุดตัดเนาะจ้าพี่น้องชุด ชุดเต็มยายไพศรีลงให้แล้วเนาะจ้ามื้อเช้าเหลือตั้งแต่ชุดตัดสองตัวล่างของอาจารย์ธนกรเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดรออยู่ก็เพิ่นเอามาแล้วยายไพศรีก็สิฟ้าวเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ล่างตัดแล้วเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าตัดให้มาเน้นๆแล้วว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้ ศูนย์สามว่าซั่นสามศูนย์เนาะจ้าพี่น้องเขาตรงเพิ่นเฮ็ดเป็นสีชมพูไว้ให้แล้วเนาะจ้ามาเบิ่งจ้างวดนี้ว่าเพิ่นให้อิหยังมาแน่เนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่เจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้องจ้าตัวใดเพิ่นเน้นเพิ่นเฮ็ดเป็นสีชมพูไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ บ่มีชื่อเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้จ้าจะเป็นแนวทางของแอดพหัสว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าทดลองเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อว่าซั่นลองเบิ่งเด้อเน้นข้างเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะงวดนี้สองเก้า สองศูนย์ สามเก้าและสามศูนย์เพิ่นลงให้เฮาเบิ่งเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้าพี่น้องเฮาก็เอาอันนี้ล่ะเป็นตัวรองตัวแรกแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ตัวเดียวเทิงหลักร้อยว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของนักรบอิสระเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วนักรบอิสระเพิ่นบอกว่าให้สามว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่างวดนี้เข้าสามหลักร้อยเนาะจ้าออกสามศูนย์แปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นให้หนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งหลักร้อยเนาะจ้าเนาะผู้ใดได้คู่โตดเทิงดีจับหนึ่งใส่จวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางนักรบอิสระว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์วิรัตว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ อาจารย์วิรัตงวดที่แล้ว เพิ่นมีสองใบมาเนาะจ้า ใบแรกก็ให้สามใบที่สองเพิ่นก็ให้สามเนาะจ้า ออก สามศูนย์แปดมาหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้ตามต่อจ้า ใบแรกให้มาเจ็ดใบที่สองให้มา ห้าเนาะจ้า หรือว่าจะจับของนักรบอิสระใส่หนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบล่างของแอดซักว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เน้นสิบล่างเด้อว่าซั่นแอดซักเพิ่นว่าเนาะเจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามผลงานของแอดซักหรือว่า มักผลงานของแอดซักอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนของแอดยันอาจารย์ยันว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่างวดนี้งวดแรกเนาะจ้ายายไพศรีไปเห็นก็เลยเอามาให้เบิ่งถ้าพี่น้องเคยติดตามเพิ่นมาเนาะจ้าเนาะอาจารย์ยันเพิ่นบอกว่าสามตัวตรงว่าข้างเทิงว่าซั่นเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วก็แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์แปด แปดสามเก้าและแปดสามแปดจากแนวทางของอาจารย์ยันสามตัวบนตรงๆว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็แคปหน้าจอเป็นแนวทาง ได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ชายกูเม็ดเดียวสองเทื่อว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมาอีกหลายสูตรแล้วเนาะจ้าแอดชายกูผู้ใดมักผลงานของเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางแอดชายกูลว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องยายไปสิอ่านให้ถูกแหน่เด้อว่าซั่นจ้าพี่น้องก็ขอโทษขออภัยคันยายไปสิอ่านตัวเลขผิดหรือว่าเว้าชื่ออาจารย์เพิ่นผิดเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเก้าสามห้า เก้าห้าสี่ว่าซั่นจ้าจากแนวทางของแอดชายกูลเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางเอาหลายๆสูตรไปลองร่วมกันเบิ่งเนาะจ้ามักสูตรใดก็จวดจาดไปเทียบกันได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพรระเด่นว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าสามตัวและสองตัวเทิงสองตัวล่างว่าซั่นเนาะจ้ามาเบิ่งข้างบนเพิ่นก็เนาะจ้าสามตัวเทิงเพิ่นเนาะเนาะ เจ็ดกับแปดว่าซั่นจ้าเด่นเพิ่นว่าเจ็ดกับแปดเด่นสาม สามตัวก็มีหนึ่งสามแปด ห้าสี่เจ็ด สองห้าแปด สี่เก้าสอง สี่หกเจ็ด ห้าห้าเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า สองตัวเทิงเพิ่นก็สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เก้าสอง สี่เก้าและห้าเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะข้างล่างเด่นหนึ่งกับสองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นหนึ่งกับสองว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็สองสี่ สองห้า สองหก หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งหนึ่งจากแนวทางชุดสามตัวสองตัวบนล่างของแอดพรละเด่นว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า คันผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนสุรินทร์ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาเด่นศูนย์กับสี่ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าคนสุรินทร์เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ สี่สอง สี่สามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสาม สามตัวเพิ่นก็ศูนย์สี่สาม ศูนย์หกสอง สี่เก้าสอง และสามสี่สี่จากแนวทางคนสุรินทร์ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าคู่โต๊ดข้างเทิงเต็งโต๊ดจากแนวทางแอดนั่นว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแอดนั่นเพิ่นให้มาเนาะจ้าสองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สามหกห้า สองหกห้า สองหกหก สองสามห้า สองสามหก สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหก สี่หกห้า สี่หกหก สี่สามห้า สี่สามหกจ้าพี่น้องจ้าแปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก แปดหกห้า แปดหกหก แปดสามห้า และแปดสามหกจากแนวทางแอดนั่นชุดเต็งโตดข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามหรือว่ารอผลงานแอดนั่นชุดนี้อยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดนั่นสองตัวมาได้ทั้งบนและล่างว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วยายไพศรีบ่เห็นเนาะจ้าชุดนี้ก็เฮาก็ลองเบิ่งเป็นงวดแรกของเฮาเบิ่งก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะเพิ่นว่างวดที่แล้วให้ศูนย์แปดกับศูนย์สามว่าสั่นเนาะจ้าเฮามาเบิ่งงวดนี้ต่อเลยเนาะจ้าว่าแอดนั่นเพิ่นให้อีหยังมาเป็นสองตัวมาข้างเทิงก็ได้ข้างล่างก็ได้ว่าสั่นจ้าแอดนั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาหนึ่งหก หนึ่งสาม หกสาม หนึ่งห้า สามห้า ห้าหก และหกหกจากแนวทางแอดนันว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าวัดใจหน่วยล่างแอดสตางค์ผู้ใดรอจวดจาดฟาดเบิ่มไหนเลยเนาะจ้าวัดใจหน่วยล่างว่าสั่นเพิ่นให้มางวดที่แล้วศูนย์กับห้ามาศูนย์เนาะจ้าออกสามศูนย์มาหน่วยล่างจริงๆสามศูนย์เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่กับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยล่างผู้ใดมีหลักสิบดีจวดจาดฟาดบึ้มจะมาห้าสี่หรือห้าเจ็ดว่าซ่านพี่น้องเขาข้างเจ้าของคันผู้ใดมีหลักสิบดีกะจวดจาดฟาดบึ้มบอกแก้ไปสีนำเด้อจ้าพี่น้องกะทาโศกโศกน้ำกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยสายทหารว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสายทหารจะมาอีกใบหนึ่งวันออกเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่างวดนี้สายทหารวิ่งเจ็ดสิบล้านมาเจ็ดล้านเปอร์ปานล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าโชคดีจงเป็นของท่านว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดรอสายทหารอีกกะมือวันออกมาอีกชุดหนึ่งเนาะจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางวิ่งสายทหารเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีว่าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดยายไพศรีก็ขากราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า